เอาละครับกราบสีผมมาพบกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับนิยายระบบขัดรบผสมนะผมวันนี้เป็นตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสาม ถึงตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่ นะครับผมเอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานดีกว่าครับ บรรพชนนักบุญซัวจางได้ทำการมอบโทเค็นให้กับเย่เทียนและเมื่อไหร่ก็ตามที่เย่เทียนเข้าสู่ขอบเขตสูงสุดขั้นที่แปดตอนนี้ก็จะสามารถเข้าร่วมกับวิหารโบจิได้ในทันทีเพราะท้ายที่สุดแล้วพลังอย่างเช่นวิหารโบจินั้นก็ทรงพลังมากกว่าหอคอยแห่งความเพียรได้และเมื่อเขากลายเป็นมหาอำนาจในเขตนิรันดร์ครึ่งค่าในขอบเขตสูงสุดข้อที่แปดแล้วหอคอยแห่งความพินาศนั้นจะทำการช่วยเหลือเย่เทียนได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นซึ่งในความเป็นจริงแล้วแม้ว่าประชนนักบุญโซจาจะไม่ได้พูดอะไรออกมาแต่เย่เทียนเองก็ต้องการค้นหากอรังที่ทรงพลังมากกว่านี้ภายในอนาคตดูแลเย่เทียนทำการพักดูในพระราชวังซัวจางเป็นเวลาสองสามวันเขานั้นได้ทำการแลกเปลี่ยนความรู้กับพระประชนนักบุญซัวจางหลังจากนั้นก็เดินทางออกจากพระราชวังซัวจางและเดินทางกลับมาที่ดินแดนไอเมเปิลจากนั้นร่างกายคารอกของเย่เทียนที่อยู่ในปีดังฮับแบบคอมมือก็ได้ทำการสลายตัวเองจากนั้นก็ไปให้ราคารอกอีกตัวของเขาทำการครอบให้ร่างกายคารอกขึ้นมาอีกครั้งเพื่อให้รากฐานการเพาะของร่างกายนี้สามารถตามทันร่างกายหลักได้และในช่วงหลายปีต่อจากนี้เย่เทียนก็ไม่ได้ทำการฝึกฝนดังดาเพื่อทำการเปิดโลกเจริญดงแต่เขากลับใช้ความพยายามในทุกวิธีทางเพื่อทำการบีบอัดพลังงานนิรันดร์ครึ่งขั้นภายในร่างกายของเขาแทนเป้าหมายภายในปัจจุบันของเย่เทียนนั้นมีเพียงเป้าหมายเดียวเท่านั้นในตอนนี้นั่นก็คือการบีบอัดพลังงานนิรันดร์ครึ่งขั้นให้มีระดับมากกว่าสิบเท่าเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาให้สามารถสามารถถึงกำแพงปิดกั้นขอบเขตในขั้นแรกให้ได้เพื่อที่เขาจะสามารถโจมตีขอบเขตขั้นแรกของกำแพงปิดกั้นขอบเขตและก็เข้าสู่ขอบเขตสูงสุดในขั้นที่แปดในขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นให้ได้และเพื่อที่จะยกระดับได้อย่างรวดเร็วเย่เทียนจึงยังคงซื้อได้ในรับในการดึงอัดพลังงานนิรันดร์มาจากบรรพชนนักบุญซัวจางซึ่งมันสามารถตีแบบพลังงานนิรันดร์ครึ่งขั้นได้มากกว่าห้าสิบเท่าสำหรับผู้ตนในขอบเขตสูงสุดคนอื่นที่ได้รับในการแบบพลังงานนิรันดร์ที่สามารถเปลี่ยนพลังงานนิรันดร์ได้มากกว่าห้าสิบครั้งนั้นมันหายากไปอย่างมากแต่บรรพชนนักบุญซัวจางเป็นถึงผู้ตนในขอบเขตสูงสุดขั้นที่แปดและประสิทธิภาพในการต่อสู้ของเขานั้นก็ยังแข็งแกร่งไปอย่างมากดังนั้นบรรพชนนักบุญซัวจางจึงมีที่รับในการเรียนพลังงานครึ่งขั้นในระดับสูงเป็นเรื่องปกติและแน่นอนว่าบรรพชนนักบุญซัวจางนั้นยังมีความรู้สึกว่าเย่เทียนจะสามารถยกระดับกลายเป็นขอบเขตสูงสุดขั้นที่แปดเขาจึงได้ทำการแลกเปลี่ยนกับเย่เทียนแต่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ขอบเขตสูงสุดคนอื่นจะสามารถซื้อที่รับในการเรียนพลังงานนิรันดร์ครึ่งขั้นมาจากบรรพชนนักบุญซัวจางได้เทคนิครับในการเปลี่ยนพลังงานนิรันดร์ครึ่งขั้นนี้ เป็นที่รับแบบรายชั้นซึ่งมันซับซ้อนมากกว่าได้รับรูเล็ตหลายเท่าแม้ว่าเย่เทียนยังคงต้องการให้ที่รับของเขานั้นมีความสมบูรณ์แบบแต่เขาก็ไม่ได้รีบร้อนในตอนนี้เขาสามารถทำการฝึกฝนได้รับรูเล็ตได้อย่างสมบูรณ์แบบและทำให้มีการวิอัดมากกว่าสิบครั้งให้ได้เสียก่อนดังนั้นในเวลานี้เย่เทียนจึงเริ่มทำการฝึกฝนที่รับแบบรายชั้นและทำการบีบอัดพลังงานนิรันดร์ครึ่งขั้นในร่างกายของเขาและแล้วเวลาก็ได้ผ่านไปหลายหายนะครั้งใจและเมื่อผ่านไปหลายแสนปีหายนะครั้งใจเย่เทียนก็ประสบความสำเร็จในการบีบอัดพลังงานนิรันดร์ครึ่งขั้นในร่างกายของเขาได้มากกว่าสิบครั้งในเวลานี้เย่เทียนรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยากเป็นอย่างมากสำหรับเขาในการยกระดับความแข็งแกร่งของเขาต่อไปได้และเขานั้นก็สามารถสัมผัสถึงกำแพงปีกกั้นขอบเขตขั้นแรกได้อย่างชัดเจนดูเหมือนว่าเย่เทียนนั้นจะมาถึงระดับสูงสุดในการฝึกฝนเป็นที่ไปแล้วและไม่สามารถยกระดับความแข็งแกร่งของเขาต่อไปได้นี่คือกำแพงปิดกั้นขอบเขตขั้นแรกนั่นเองดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่เทียนจะทำการชักนำความรู้ความเข้าใจของเขาที่มีเกี่ยวกับกำแพงปิดกั้นขอบเขตขั้นแรกเขานั้นจะทำการรวบรวมพลังงานของโลกแห่งเจนนงมากกว่า หกพัน แห่งและยังได้ทำการรวบรวมพลังทางร่างกายในการโจมตีกำแพงปิดกั้นขอบเขตขั้นแรกตุ้มกำแพงปิดกั้นขอบเขตขั้นแรกที่อยู่ในความมืดมิดได้พังทลายลงภายใต้พลังงานเจนนงนิรันดร์ขั้นที่สองของเย่เทียและในที่สุดหลังจากทำการโจมตีนับครั้งไม่ถ้วนกำแพงปิดกั้นขอบเขตขั้นแรกของเย่เทียก็ได้สลายหายไปจนหมดหลังจากนั้นการรับรู้ถึงขีดจำกัดก็ได้หายไปและเริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาร่างกายของเย่เทียนนั้นกำลังถูกเปลี่ยนแปลงไปแรงพลังงานอันไร้ขีดจำกัดกำลังหลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของเย่เทียนจากโลกภายนอกและช่วยเย่เทียนนั้นทำการเปลี่ยนแปลงให้ได้สำเร็จและในขณะเดียวกันพลังนิรันดร์ครึ่งขั้นของเย่เทียนก็ได้เพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็วและเช่นเดียวกันเจตจำนงของเย่เทียนนั้นก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นอย่างมากเช่นกันอาจจะกล่าวได้ว่าความแข็งแกร่งของเย่เทียนนั้นได้เพิ่มขึ้นมาเกือบทุกช่วงเวลาและหลังจากที่ผ่านไปเวลานานเย่เทียนก็บรรลุความก้าวหน้าได้สำเร็จในเวลานี้ความแข็งแกร่งของเย่เทียนได้เหนือขอบเขตสูงสุดขั้นที่เจ็ดในขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นเป็นอย่างมากและเขาก็ได้ก้าวเข้าสู่ขอบเขตสูงสุดในขั้นที่แปดในขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นอย่างเป็นทางการหลังจากการยกระดับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเย่เทียนก็มาให้ราคาโลกของเขาทำการเปิดโลกเจมลงในทันทีล้มเหลวล้มเหลวหลังจากการล้มเหลวครั้งและครั้งเล่าเย่เทียนก็ยังคงให้ร่างกายคารกของเขาทำการสำรวจต่อไปจากนั้นเขาก็สามารถเปิดโลกเจมลงได้สำเร็จมากมายและจำนวนของโลกเจมลงนั้นก็ได้เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆและโดยที่ไม่รู้ตัวโรคเจมลงคนเย่เทียนก็ได้มีมากกว่า แปดพัน แห่งซึ่งมันเป็นผลประโยชน์ที่รับมาจากการปรับปรุงเจริญรงหลังจากยกระดับเข้าสู่ขอบเขตขั้นสูงสุดขั้นที่แปดในขอบเขตอาณาครึ่งขั้นสำเร็จแล้วถ้าหากเจมลงนิรันดร์ของเราสามารถไปถึงระดับที่สามได้สำเร็จเราก็เก่งว่าเราจะต้องไปถึงขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นในระดับสูงสุดขั้นที่เก้าให้ได้เสียก่อนเย่เทียนได้คิดกับตัวเองหลังจากที่โลกเจมลงจำนวนมากได้ถูกเปิดขึ้นมาทันทีความแข็งแกร่งของเขาจึงเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยแต่เขายังคงอยู่ในระดับต่ำสุดในขอบเขตสูงสุดขั้นที่แปดและในวันนี้เย่เทียนก็เดินทางมาที่ดินแดนมิติเบตราที่เป็นที่ตั้งของสำนักงานใหญ่ของวิหารโบจีดินแดนภูเขาสีเขียวดินแดนภูเขาสีเขียวนั้นอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรและสภาพแวดล้อมในการบ่มเพาะนั้นก็ดีกว่าดินแดนไฮเปิลไปอย่างมากซึ่งอาณาเขตทั้งหมดนั้นมันเกือบจะถูกควบคุมโดยวิหารโบจีและสมาชิกของวิหารโบจีก็สามารถสร้างคฤหาสน์อยู่ในที่แห่งนี้ได้หลังจากที่เทียนเดินทางมาถึงดินแดนภูเขาสีเขียวเขาก็ได้เดินทางเข้าสู่วิหารโบจีพร้อมกับโทเค็นที่เขาได้รับมาจากเยาวชนนักบุญซัวจาและทำการสมัครเข้าร่วมกับวิหารโบจีซึ่งโทเค็นดังกล่าวนั้นเป็นใบรับรองสำหรับการเข้าร่วมวิหารโบจีถ้าหากไม่ได้มีใบรับรองดังกล่าวขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นคนอื่นจะต้องทำการประเมินหลายครั้งพวกเขาถึงจะสามารถเข้าร่วมกับวิหารโบจีได้และในไม่ช้าวิหารโบจีก็ได้อนุมัติไปสมัครและดำเนินการสมัครคนเย่เทียนทันทีและจนถึงตอนนี้เย่เทียนก็ได้กลายเป็นสมาชิกหลักของวิหารโบจีเป็นที่เรียบร้อยแล้ววิหารโบจีแห่งนี้มีอาณาเขตในการครอบครองมากมายเย่เทียนได้ถือลูกปังข้อมูลเอาไปซึ่งมันได้บันทึกข้อมูลจำนวนมากที่เกี่ยวกับวิหารโบจีและรวมถึงอาณาเขตของวิหารโบจีภายในดินแดนมิติเดบาราอื่นๆบ่อยครั้งที่ดินแดนมิติเดบาราเหล่านั้นจะสามารถให้กำเนิดผู้ตนในขอบเขตสูงสุดขั้นที่แปดขึ้นมาได้ดังนั้นผู้ตนในขอบเขตสูงสุดขั้นที่แปดนั้นจึงได้หายากไปอย่างมากเช่นกันและแทบจะเป็นเรื่องยากที่จะสามารถพบเห็นขอบเขตสูงสุดขั้นที่แปดธรรมดาแต่ภายในวิหารโบจีแห่งนี้มันมีผู้แข่งมากมายในวิหารโบจีที่ในขอบเขตสูงสุดขั้นที่แปดและมันก็มีมากกว่า สามพัน คนและสิ่งที่ทำให้เทียนรู้สึกประหลาดใจมากกว่านั้นก็คือมันมีขอบเขตสูงสุดขั้นที่เก้าอยู่ในวิหารโบจีแห่งนี้แต่แน่นอนว่าข้อมูลที่วิหารโบจีมาให้แก่เขานั้นแสดงให้เห็นเพียงว่ามันมีขอบเขตสูงสุดขั้นที่เก้าอยู่ในวิหารโบจีแต่มันไม่ได้บอกว่าคนผู้นั้นเป็นผู้ตายหลังจากนั้นเย่เทียนก็ส่งข้อความไปถึงเยาวชนนักบุญโซจาเพื่อทำการแจ้งให้เขาทราบว่าเย่เทียนได้ทำการเข้าร่วมกับวิหารโบจิเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นในไม่ช้าบรรพชนนักบุญโซจางจึงได้เดินทางมาที่วิหารโบจีบรรพชนแห่งกลวิธีข้าไม่คิดว่าท่านนั้นจะสามารถยกระดับได้รวดเร็วมากถึงขนาดนี้บรรพชนนักบุญโซจางได้กล่าวมาด้วยรอยยิ้มเย่เทียนได้กล่าวตอบกลับว่าต้องขอบคุณบรรพชนนักบุญโซจางสำหรับที่รับในการดูแลพลังงานนิรันดร์ครึ่งขั้นของท่านไม่เช่นนั้นข้าอาจต้องใช้เวลามากกว่า สองถึงสาม ปีนิรันดร์กว่าที่จะสามารถยกระดับผ่านไปได้ มันเป็นอย่างไรบ้างความแข็งแกร่งของวิหารโบจิแห่งนี้ค่อนข้างที่จะดีใช่หรือไม่บรรพชนนักบุญโซจางได้กล่าวออกมาเย่เทียนได้ทำการพยักหน้าตอบรับความแข็งแกร่งของวิหารโบจินั้นแข็งแกร่งมากจริงๆพวกเขามีเขตสูงสุดขั้นที่แปดมากกว่า สามพัน คนและสิ่งที่ทำให้ข้ารู้สึกประหลาดใจมากกว่านั้นก็คือมันมีขอบเขตสูงสุดขั้นที่เก้าอยู่ในวิหารโบจิแห่งนี้บรรพชนนักบุญโซจางท่านรู้หรือไม่ว่าผู้ตนในเขตสูงสุดขั้นที่เก้าผู้นี้เป็นใครกันแน่บรรพชนนักบุญโซจางได้กล่าวมาว่าผู้ตนในเขตสูงสุดขั้นที่เก้าผู้นี้ก็คือบรรพชนดาบเฝ้าดูดวงดาวเขาได้ทำการยกระดับเข้าสู่เขตสูงสุดขั้นที่เก้าเมื่อประมาณ หกพัน ปีนิรันดร์ก่อนและเขานั้นก็ยังไม่ได้ทำการโจมตีเขตนิรันดร์แต่ถ้าหากเขาต้องการโจมตีเขตนิรันดร์นั้นมันจะเป็นเรื่องง่ายไปอย่างมากและถ้าหากเขาโจมตีเขตนิรันดร์สำเร็จเขานั้นก็จะถูกถือว่าเป็นผู้ตนที่แท้จริงภายในขอบเขตนิรันดร์ด้วยกันแล้วทำไมบรรพชนเฝ้าดูดวงดาวถึงไม่ได้ทำการยกระดับราเย่เทียนกล่าวถามด้วยความสงสัยว่ากันว่าบรรพชนนักดาบเฝ้าดูดวงดาวต้องการฝึกฝนไปถึงระดับเจียมการในขอบเขตสูงสุดขั้นที่เก้าให้ได้เสียก่อนจากนั้นถึงจะทำการยกระดับเข้าสู่เขตนิรันดร์เพราะเขานั้นต้องการยกระดับให้ไปสู่ขอบเขตผู้จงโคพันเพราะขอบเขตนิรันดร์ที่เป็นขอบเขตผู้จงโคพันนั้นจะมีสิทธิ์เป็นเจ้าของดินแดนมิติในเวลานิรันดร์ดังนั้นเขาจึงได้อดทนต่อบ้านและไม่ได้ทำการยกระดับในเวลานี้บรรพชนนักบุญโซจางได้กล่าวออกมาขอบเขตผู้จงโคพันอย่างนั้นเลยนี่คือขอบเขตที่สามภายในขอบเขตนิรันดร์ด้วยกันหลังจากที่เดินทางมาถึงดินแดนมิติในเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเย่เทียนก็สามารถรับรู้ถึงการแบ่งแยกในขอบเขตนิรันดร์ได้อีกด้วยในขอบเขตนิรันดร์นั้นมันก็ถูกแบ่งออกเป็นระดับต่างๆเพราะท้ายที่สุดแล้วสำหรับขอบเขตนิรันดร์ครึ่งขั้นภายในดินแดนมิติในเวลาแห่งนี้พวกเขาก็ยังมีข้อจำกัดในอายุขัยถ้าหากไม่สามารถเข้าสู่ขอบเขตนิรันดร์ได้ดังนั้นขอบเขตนิรันดร์ขั้นแรกจึงได้ถูกเรียกว่าสิ่งมีชีวิตนิรันดร์และโดยพื้นฐานแรกดินแดนมิติในเวลาส่วนใดต่างก็มีผู้ปกครองเป็นสิ่งมีชีวิตนิรันดร์เช่นเดียวกับผู้แข่งเรานั้นที่เดินทางไปที่ฮาเรตต้นกำเนิดพวกเขานั้นล้วนแต่เป็นสิ่งมีชีวิตนิรันดร์ทั้งหมดและในขณะที่เทียนกำลังคิดอยู่บรรพชนนักบุญโซจางก็ได้กล่าวออกมาว่าพวกเราไปกันเถอะข้าจะพาท่านไปยังสถานที่แห่งหนึ่งเย่เทียนได้ทำการติดตามบรรพชนนักบุญโซจางไปยังสถานที่แห่งหนึ่งภายในวิหารบาจิแห่งนี้เราจะไปที่ไหนอย่างนั้นเหรอเย่เทียนได้ทำการกล่าวถามด้วยความสงสัยมันคือดินแดนสิ่งศักดิ์สิทธิ์บรรพชนนักบุญโซจางได้ทำการตอบกลับดินแดนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นเหรอเย่เทียนไม่เคยยินเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก่อนแต่มันก็เป็นเรื่องปกติเพราะท้ายที่สุดแล้วมันก็มีดินแดนมากมายภายในดินแดนมิติในเวลาแห่งนี้และมีดินแดนใดแห่งที่ไม่ได้เป็นที่รู้จักมากนักในเวลานี้บรรพชนนักบุญโซจางได้ทำการพเยเทียนข้ามผ่านเครื่อง teleport หลายต่อหลายครั้งและเดินทางมาถึงดินแดนที่เรียกว่าดินแดนวิญญาณไฟ บรรพชนแห่งกลวิถีเราจะต้องทำการจิกระชากกำแพงป้องกันของดินแดนมิติวิญญาณไฟแห่งนี้ออกจากการเพื่อเดินทางเข้าสู่พื้นที่ของว่างเปล่าบรรพชนนักบุญซัวจางได้กล่าวออกมาทำไมจึงงั้นเหรอเย่เทียนได้กล่าวถามด้วยความสงสัยบรรพชนนักบุญซัวจางได้กล่าวอธิบายว่ามันก็เนื่องมาจากดินแดนเซียนศักดิ์สิทธิ์นั้นมันไม่ได้มีช่องว่างระหว่างช่วงเวลาและมิติดังนั้นจึงแทบเป็นไปไม่ได้ที่จะเข้าสู่ดินแดนเซียนศักดิ์สิทธิ์ผ่านช่องทางมิติและเวลาพวกเราจะต้องบินข้ามผ่านดินแดนแห่งความเปล่าเท่านั้นซึ่งดินแดนเซียนศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นดินแดนมิติและเวลาที่วิหารโบสถ์ของพวกเราเป็นเจ้าของอย่างสมบูรณ์และถ้าหากไม่ใช่สมาชิกของวิหารโบสถ์มันก็ไม่มีทางที่เข้าสู่ดินแดนแห่งนี้ได้เลยเย่เทียนเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับดินแดนเซียนศักดิ์สิทธิ์ดังกล่าวมันมีความเป็นไปได้ไหมว่ามันจะมีโอกาสดีน่าอัศจรรย์อยู่ในที่แห่งนี้แต่อย่างไรก็ตามเย่เทียนไม่ทำการสอบถามอะไรมากเกินไปเพราะในตอนที่เขาเข้าสู่อาณาจักรแห่งนี้เป็นที่ไปแรกเขาก็คงจะรู้เองว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้นดังนั้นในเวลานี้เย่เทียนและประชนนักบุญโซจาจึงได้ทำการจิกกระชากมิติของดินแดนวิญญาณไฟออกจากการและได้เดินทางเข้าสู่ความว่างเปล่าและทันทีที่พวกเขาเข้าสู่ดินแดนแห่งความว่างเปล่าพวกเขาก็ไม่สามารถรับรู้ถึงกฎเกณฑ์ทั้งหมดได้แต่กฎเกณฑ์ร่างกายของพวกเขายังคงสามารถใช้งานได้อยู่ดีและความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นก็ไม่ได้อ่อนแอลงมากนักแต่พวกเขาจะไม่สามารถต่อสู้อยู่ในที่แห่งนี้ได้เป็นเวลานานเพราะมันเป็นเรื่องยากที่จะฟื้นฟูพลังงานนั่นเองเพราะภายในดินแดนแห่งความว่างเปล่าการใช้พลังงานของทะเลต้นกำเนิดนั้นจะเป็นเรื่องยากไปอย่างมากและยิ่งไปกว่านั้นดินแดนแห่งความว่างเปล่าแห่งนี้ยังเต็มไปด้วยกฎเกณฑ์ของพลังงานแห่งความว่างเปล่าความเงียบงันความมืดและไม่ได้มีอากาศหายใจมีทั้งความสิ้นหวังและอารมณ์เชิงลบทุกประเภทที่จะทำการรังไหลเข้าสู่หัวใจของพวกเขาและหากผู้แต่ละบรรธรรมดาที่เข้ามาสู่ดินแดนของว่างเปล่าพวกเขานั้นก็คงจะกลายเป็นบ้าแต่เจมลงของเย่ทีและบาชนนักบุญโซจางนั้นแข็งแกร่งไปอย่างมากดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้สนใจสภาพแวดล้อมที่แห่งนี้แม้แต่น้อยและในเวลานี้พวกเขาก็ทำการเคลื่อนไหวภายในพื้นที่ของป่าแห่งนี้ด้วยความรวดเร็วและในบางครั้งพวกเขาพบเห็นร่องรอยแห่งแสงซึ่งเป็นดินแดนมิติในเวลาและมันก็มีแรงกำเนิดแสงขนาดใหญ่อยู่ในระยะทางที่ไกลไปอย่างมากแต่การรับรู้ถึงแสงต้นกำเนิดนั้นมันไม่สามารถรับรู้ได้ไกลเกินไปถ้าไม่ใช่เพราะเย่เทียนนั้นมีพลังมากเกินไปเขาก็ไม่สามารถที่จะรับรู้ถึงการมีอยู่ของแรงกำเนิดแสงขนาดใหญ่เหล่านี้ได้และแรงกำเนิดแสงขนาดใหญ่เหล่านี้ก็คือทะเลต้นกำเนิดนั่นเองและในไม่ช้าเย่เทียนก็เดินทางมาถึงตำแหน่งที่เป็นแรงกำเนิดแสงระดับอ่อนแอและแล้วการรับรู้ของเขาก็ค่อยๆมีขนาดใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆซึ่งพวกเขานั้นสัมผัสถึงการมีอยู่ของดินแดนมิติในเวลาและนี่ก็คือดินแดนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองเข้าไปกันเถอะบรรพชนนักบุญโซ จางได้ทำการฉีกกระชากกำแพงมิติในเวลาออกจากกันและเดินทางเข้าสู่ดินแดนเซียนศักดิ์สิทธิ์ในทันทีซึ่งเย่เทียนก็ทำการติดตามไปอย่างใกล้ชิดและในขณะที่พวกเขาเข้าสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์พลังงานของเจมดวงดาวสิบตัวก็ได้ปรากฏขึ้นในความว่างเปล่าเพื่อทำการสอดในการมาถึงของผู้ตนทั้งสองนี่คือสมาชิกของวิหารบัวจีพวกท่านไม่จำเป็นจะต้องกังวลบรรพชนนักบุญซัวจางได้ทำการกล่าวแนะนำเย่เทียนเองก็พยักหน้าเห็นด้วยเขานั้นไม่ได้สังเกตเห็นถึงจิตมุ่งรัดแต่อย่างใดดังนั้นเย่เทียนจึงไม่ได้สนใจและเมื่อทำการตรวจสอบเป็นที่สบายแล้วเจตจำนงเหล่านี้ก็ได้หายไปอย่างรวดเร็วและในตอนนี้เย่เทียนก็สามารถรับรู้ได้ถึงความแตกต่างของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ดินแดนแห่งนี้เต็มไปด้วยเสียงแปลกๆและเสียงประเภทนี้มันก็เหมือนกับเสียงของผู้คนกำลังพูดคุยกันและยังมีเสียงการร้องเพลงบางชนิดซึ่งเสียงที่รับเหล่านี้ต่างก็เป็นประเภทกฎเกณฑ์แห่งเสียงเย่เทียนได้ทำการนั่งสมาธิเพื่อทำการรับรู้ถึงความลึกลับของเสียงเหล่านี้ในทันทีพลังงานแปลกๆที่ได้ถูกแปรเปลี่ยนกลายเป็นเสียงกำลังแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายของเย่เทียนและราวกับว่ามันนั้นเป็นเรื่องยากเป็นอย่างมากที่เขาจะทำการหยุดยั้งการบุกรุกของเสียงดังกล่าวได้และเพียงไม่นานเย่เทียนก็รู้สึกอึดอัดขึ้นมาเล็กน้อยในตอนแรกเย่เทียนยังคงคิดที่จะทำการต่อต้านพลังงานดังกล่าวและทำการซ่อมแซมบาดแผลที่เกิดขึ้นจากพลังงานกฎเกณฑ์แห่งเสียงแต่ในเวลานี้เย่เทียนก็ได้ค้นพบว่ามันมีบางอย่างที่ผิดปกติและแทนนั้นเขานั้นก็ดูเหมือนจะประหลาดใจฮ่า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 บรรพชนแห่งกลวิถีดูเหมือนท่านจะค้นพบผลประโยชน์ของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ใช่แล้วหรือไม่บรรพชนนักบุญซัวจางได้กล่าวมาด้วยรอยยิ้มเย่เทียนทำการพยักหน้าได้กล่าวมาว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้สามารถทำให้เรานั้นรับรู้ข้อบกพร่องของร่างกายนิรันดร์ได้ไม่สิมันไม่ควรจะพูดว่ามันเป็นข้อบกพร่องแต่เพื่อที่เราจะสามารถปรับปรุงมันให้มีขอบเขตที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นและเสียงของดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ก็สามารถกระตุ้นร่างกายนิรันดร์ของเราและภายใต้การกระตุ้นดังกล่าวมันจะทำให้ร่างกายนิรันดร์ของเรานั้นสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นทีละขั้นหรือแม้กระทั่งค้นหาวิธีในการทำลายขอบเขตร่างกายนิรันดร์ถูกต้องแล้วบรรพชนนักบุญซัวจางได้กล่าวมาว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เป็นดินแดนสมบัติที่สามารถทำให้ร่างกายนิรันดร์ทำลายพันธนาการของตัวเองได้และเมื่อใดก็ตามที่ร่างกายนิรันดร์ได้ทำลายพันธนาการของตัวเองความแข็งแกร่งของพวกเขาก็จะเพิ่มขึ้นดังนั้นสมาชิกของวิหารบัวจีจึงได้ใช้ดินแดนแห่งนี้เป็นสถานที่ในการฝึกฝนซึ่งบรรพชนแห่งกลวิถีร่างกายนิรันดร์ของท่านนั้นยังไม่สามารถทำลายพันธนาการได้ดังนั้นสถานที่แห่งนี้จึงเหมาะสมสำหรับการฝึกฝนของท่านเป็นอย่างมากเริ่มเมื่อเทียบกับสมาชิกคนอื่นของวิหารบัวจีท่านสามารถยกระดับในที่นี้ได้อย่างแท้จริงขอบคุณบรรพชนนักบุญซัวจางที่พาข้ามาที่แห่งนี้ เย่เทียนได้ทำการขอบคุณบรรพชนนักปืนซัวจางได้ทำการโบกมือและกล่าวมาว่าท่านไม่จำเป็นจะต้องขอบคุณนี่คือสถานที่ที่สมาชิกทุกคนภายในวิหารโบจิสามารถเดินทางเข้ามาได้แม้ว่าข้าจะไม่พาท่านเดินทางมาในที่แห่งนี้แต่มันคงจะไม่ใช้เวลานานมากนักก่อนที่ท่านจะรู้จักสถานที่แห่งนี้และเมื่อท่านเดินทางมาในที่แห่งนี้แล้วข้าหวังว่าท่านจะสามารถยกระดับร่างกายให้ตานให้ทำลายขอบเขตได้สำเร็จในเวลาที่เร็วที่สุดข้าเองก็หวังว่าข้านั้นจะสามารถยกระดับด้วยความเร็วที่สุดด้วยเช่นกันเย่เทียนกล่าวมาด้วยความคาดหวังและในไม่ช้าบรรพชนนักบุญซัวยางก็ได้เดินทางออกจากที่แห่งนี้เพราะท้ายสุดแล้วร่างกายร่างของเขาก็ทำลายพันธนาการเป็นที่เรียบร้อยแล้วและไม่ว่าเขาจะทำการฝึกฝนอยู่ในที่แห่งนี้มานานแค่ไหนมันก็คงจะไม่สามารถช่วยเหลืออะไรเขาได้มากนักหลังจากที่เยาวชนนักปืนซัวยางจากไปเย่เทียนก็ได้ค้นพบภูเขาที่เขาต้องการดังนั้นเย่เทียนจึงได้สร้างพระราชวังของเขาขึ้นมาและเริ่มทำการฝึกฝนอยู่ในพระราชวังดังกล่าวในเวลานี้ร่างกายคารกของเย่เทียนจะทำการยกระดับร่างกายนิรันดร์ให้ทำลายพันธนาการให้ได้ส่วนร่างกายคารกอีกตนของเขานั้นจะทำการวิทยาพลังงานนิรันดร์และทำการฝึกฝนเตรียมดวงแห่งโลกให้ไปถึงขอบเขตขั้นที่สามให้สำเร็จในเวลานี้เสียงศักดิ์สิทธิ์ของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต่างก็ถูกดูดซับเข้าสู่ร่างกายของเย่เทียและแล้วข้อบกพร่องของร่างกายนิรันดร์จุดจบของเย่เทียก็ได้ปรากฏออกมาทีละจุดบางทีในตาของเย่เทียนนั้นสิ่งเหล่านี้อาจจะไม่ใช่ข้อบกพร่องแต่มันเป็นความสมบูรณ์แบบแล้วแต่ในกระบวนการการรับรู้ของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ข้อบกพร่องเหล่านี้ไม่ได้สมบูรณ์แบบมากนักนี่จึงเป็นสาเหตุของการเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปและเพื่อที่ก้าวข้ามพัฒนาการดังกล่าวและก้าวข้ามขอบเขตสมบูรณ์แบบตอนนั้นจะต้องสร้างร่างกายนิรันดร์ที่มีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นและนี่ก็คือขอบเขตแห่งการทำลายพัฒนาการและเมื่อเวลาผ่านไปเย่เทียนก็ค่อยจะได้ถึงข้อบกพร่องของร่างกายนิรันดร์จุดจบของเขาและเพื่อจะให้ข้อบกพร่องดังกล่าวสมบูรณ์แบบอย่างแท้จริงเย่เทียนก็เกรงว่ามันนั้นจะต้องใช้เวลานานไปอย่างมากมันไม่มีทางที่เขาจะสามารถทำมันได้สำเร็จในเวลาอันสั้นอย่างแน่นอนและในขณะเดียวกันร่างกายคารกของเย่เทียนอีกตนหนึ่งก็ยังคงมีพลังงานนิรันดร์ขึ้นขั้นต่อไปและทำให้ได้รับการซับซ้อนนั้นมีความสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นและก่อนที่เขาจะรู้ตัวเวลาสิบปีนิรันดร์ก็ได้ผ่านไปสำหรับเย่เทียนแล้วเวลาสิบปีนิรันดร์นั้นยาวนานไปอย่างมากและแล้วในวันนี้นี้สุดเย่เทียนก็ได้ใช้ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ยกระดับขอบเขตร่างกายนิรันดร์จุดจบของเขาให้สามารถทำลายพันธนาการได้และทันทีที่ร่างกายนิรันดร์จุดจบของเย่เทียนสามารถทำลายพันธนาการได้สำเร็จความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขาก็พุ่งสูงขึ้นมาหลายเท่าและความแข็งแกร่งโดยรวมของเย่เทียนก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นอย่างมากและในช่วงเวลาสิบปีนิรันดร์นี้ เย่เทียนก็ได้ทำการพัฒนาที่รับการทับซ้อนของเขาให้มีระดับสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ซึ่งมันสามารถเปลี่ยนพลังงานได้ถึง หกสิบ เท่าแรงและจะสามารถเปลี่ยนพลังงานนิรันดร์ขั้นได้ถึงระดับ ยี่สิบ ครั้ง ดังนั้นภายในปัจจุบันความแข็งแกร่งโดยรวมของเย่เทียนนั้นจึงแข็งแกร่งมากกว่าในอดีตไปอย่างมากและไม่ได้อยู่ในขอบเขตของผู้ตัวระดับสูงสุดที่แปดในระดับอ่อนแอต่อไปเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอามาชมกันต่อกันในพรุ่งนี้ครับไม่เหตุการณ์ข้อต่อไปนั้นจะเป็นอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้าว่ากันใดก็ขออภัยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวนะครับของครับ